เข้าเกาะทุ่น ออก มาแล้ว
เอาละครับ ออกมาแล้ว
ออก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 มาแล้
ครับออกมาแล้วครับคู่นี้ดอมองดูแล้วน่าจะยอมครับเพราะว่าล่องน้ำแดงครับหงฟ้ามหาราชก็บอกว่า
ว
หันไปดูซุปเปอร์จิ๊บสกลนาวากะทิงแดงบอกว่าไม่ไหวแล้วเห็นสีพายแล้วชะกาจการตั้งแต่เช้ามาพายไม่เคยชนะใครเลยก็ ยอมครับถือว่าเที่ยวนี้สู้พายเพื่อให้สมไม่สมศักดิ์ศรีเท่าไหร่ก็เพราะว่าต้องพายตามตารางการแข่งขันเมื่อ ในเมื่อซุปเปอร์จิ๊บ สีพายวันนี้เมื่อพายยังไม่แพ้ใครเลยก็ หงฟ้ามหาราชก็บอกว่าหันไปดูแล้วอากาศมันหนาวไปเจอสีพายซุปเปอร์จิ๊บยิ่งหนาวเข้าไปใหญ่แล้วก็ปล่อยให้ซุปเปอร์จิ๊บ
มาเรื่อย
พายแบบสบายสบาย
พายแบบสบายสบายตามสไตล์บอกว่าซุปเปอร์จิ๊บวันนี้นั้นใช้ไปบริการของภาคอีสานล้วนๆครับทีมงานพี่กำจัดภัยต่างคนก็ค่อยๆว่ารู้ชะตาตัวเองแน่ว่าหงฟ้ามหาราชนั้นไม่จะสามารถจะผ่านไปได้ก็จึงปล่อยให้ซุปเปอร์จิ๊บค่อยๆพายมาเรื่อยๆ
ๆเอาปรบมือให้หน่อยครับเจ้าแม่ตะเคียนแก้วครับผม
ใช่ แต่โอกาสก็จะเข้าไปชิงชนะเลิศแน่นอนครับส่วนหงฟ้ามหาราชนั้น ก็จะต้องไปพายชิงที่สามกับ
เจ้าแม่ตะเคียนแก้ว
เจ้าแม่ตะเคียนแก้วแน่นอนครับ
ครับผม
ค่อยๆพายบางทีประนอมประคองกันมาปล่อยให้เรือซุปเปอร์จิ๊บนั้นค่อยๆนายนำมาแล้วค่อยๆปล่อย้เรือไหลเข้า
โอ
เส้น
เส้น
ชัย
ชัย
ป๊อก
รอรอผลการตัดสินครับ
ป๊อก
ครับเกิด
ครับผลการตัดสินครับล่องน้ำน้ำเงินครับ
ยังยังครับยังยัง ยังไม่ประกาศครับยัง
ล่องน้ำน้ำเงินครับซุปเปอร์จิ๊บ
มวยมวยยังไม่ลงเวที
เป็นฝ่ายชนะ
ก็หลาย
ซุปเปอร์จิ๊บ
หลายคนก็คง
สกลนาวากระทิงแดงเป็นฝ่ายชนะครับผม
ครับ ครับผม
รายงาน
ครับ
คณะกรรมการสี่ท่านครับไม่ใช่ครับกรรมการไม่ใช่ผู้จัดการเรือ
ผู้จัดการเรือ
เออใช่ผมเรียกกรรมการสี่ท่านยุ่งเลย
ครับ ผู้จัดการเรือจับฉลากสายน้ำเลยครับเนาะ
ครับจับฉลากนะครับ
ครับ
ก็
หงฟ้ามหาราชไปชิงที่สามกับเจ้าแม่ตะเคียนแก้วนะครับขึ้นไปเลยครับเดี๋ยวผมประกาศสายน้ำให้
ครับผม
ส่วนซุปเปอร์จิ๊บนั้นไปชิงชนะเลิศกับ ต่อแจ้งนครรุ่งเรืองนาวาครับพายเที่ยวเดียวนะครับ ผู้จัดการเรือมาจับฉลากสายน้ำครับ
ชุดกำจัดนี่ก็